ขั้นตอนการเตรียมวัสดุนะครับ เริ่มจากเตรียมหินที่มีขนาดค้างตะแกรงเบอร์ 4 จากนั้นนำหินที่ได้ไปทำความสะอาดโดยการล้างน้ำและนำไปอบที่อุณหภูมิ 110 องศา บวกลบ 5 องศานะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนำหินไปแบ่งเป็น 4 ส่วนนะครับ เก็บมวลรวมหยาบตรงกันข้ามดังรูปเลยนะครับ จะได้ 2 ตัวอย่าง และนำไปชั่งตัวอย่างให้ได้ตัวอย่างละ 3,500 กรัมครับ พอได้หินประมาณ 3,500 กรัมแล้วนะครับ จากนั้นนำตัวอย่างไปแช่น้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมงครับ พอถึงเวลา 24 ชั่วโมงแล้ว เทน้ำในถาดทิ้ง นำหินไปซับผ้าขนหนูจนแห้ง ซับจนอยู่ในสภาพ SSD ครับ พอได้สภาพ SSD แล้วนะครับนำหินที่ได้สภาพ SSD ไปชั่งทั้งในอากาศและในน้ำครับ ดังรูปวิดีโอเลยนะครับ บันทึกค่าที่ชั่งได้ จากนั้นนำหินไปอบในอุณหภูมิ 110 องศา บวกลบ 5 องศา เป็นเวลา 24 ชั่วโมง พอครบแล้วนำหินมาพักตามอุณหภูมิห้องเลยนะครับ แล้วปล่อยให้เย็นลงในประมาณ 1-3 ชั่วโมง ชั่งหินที่อบแห้งในอากาศ จากนั้นนำไปคำนวณต่อจากนาย Sutthinan เลยครับ ไปเลย
ครับผม ขอบคุณการทดลองจากคุณธนบุริศครับ
ครับผม จากการทดลองครั้งที่ 1 เราจะได้น้ำหนักของหินหลังจากอบแห้งชั่งในอากาศตัวย่อคือ A นะครับ คือ 3,489.1 กรัม น้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในอากาศตัวย่อคือ B นะครับ คือ 3,500 กรัม น้ำหนักของหินในสภาพอิ่มตัวผิวแห้งชั่งในน้ำตัวย่อคือ C นะครับ คือ 2,206.5 กรัม เราจะนำค่าทั้ง 3 ตัวนี้ไปคำนวณหาความถ่วงจำเพาะรวมได้จากสมการ A ส่วนด้วย B ลบ C เมื่อเรานำไปแทนค่าในสมการแล้ว เราจะได้ความถ่วงจำเพาะรวมคือ 2.70 ครับ ความถ่วงจำเพาะรวมอิ่มตัวผิวแห้งหาได้จากสมการ B ส่วนด้วย B ลบ C เมื่อเรานำไปแทนค่าในสมการแล้ว เราจะได้ความถ่วงจำเพาะรวมอิ่มตัวผิวแห้งคือ 2.71 ความถ่วงจำเพาะปรากฏหาได้จากสมการ A ส่วนด้วย A ลบ C เมื่อเรานำไปแทนค่าในสมการแล้ว เราจะได้ความถ่วงจำเพาะปรากฏคือ 2.72 ครับ ร้อยละการดูดซึมน้ำหาได้จากสมการ B ลบ A หารด้วย A คูณ 100 เมื่อเรานำไปแทนค่าในสมการแล้ว เราจะได้ร้อยละการดูดซึมน้ำคือ 0.3% ครับ เราจะทำการทดลอง 2 ครั้ง เมื่อเราได้ค่าจากการทดลองครั้งที่ 2 ให้นำไปคำนวณหาได้เหมือนการทดลองครั้งที่ 1 เราจะได้ค่าออกมาดังนี้ครับ จากการทดลองทั้งสองครั้ง เราจะนำผลการทดลองทั้งสองครั้งมาหาค่าเฉลี่ย จากการทดลองทั้งสองครั้งได้คือ ค่าเฉลี่ยความถ่วงจำเพาะรวมคือ 2.70 ค่าเฉลี่ยความถ่วงจำเพาะรวมอิ่มตัวผิวแห้งคือ 2.71 ค่าเฉลี่ยความถ่วงจำเพาะปรากฏคือ 0.725 และค่าเฉลี่ยร้อยละการดูดซึมน้ำคือ 0.3% ขอบคุณครับ
ครับผมขอส่งต่อสรุปผลให้คุณธราดลครับ
ผมขอบคุณผลการคำนวณจากคุณ Sutthinan ครับ สรุปการทดสอบความถ่วงจำเพาะและการดูดซึมน้ำของมวลรวมหยาบ โดยใช้มาตรฐาน ASTM C127 ในการอ้างอิงนำค่าที่ได้จากการทดลองนะครับ มาเปรียบเทียบกับทฤษฎี ASTM C127 โดยที่ความถ่วงจำเพาะรวมผลการทดสอบทั้งสองสอดคล้องกับมาตรฐาน ASTM C127 ซึ่งกำหนดให้ค่ามาตรฐานความถ่วงจำเพาะรวมของมวลรวมหยาบอยู่ระหว่าง 2.65 ถึง 3.15 นำค่าที่ได้จากการทดลองนะครับ มาเปรียบเทียบกับทฤษฎี ASTM C127 โดยที่ความถ่วงจำเพาะรวมผลการทดสอบทั้งสองสอดคล้องกับมาตรฐาน ASTM C127 ซึ่งกำหนดให้ค่ามาตรฐานความถ่วงจำเพาะรวมของมวลรวมหยาบอยู่ระหว่าง 2.65 ถึง 3.15 ความถ่วงจำเพาะปรากฏ ผลการทดสอบทั้งสองสอดคล้องกับมาตรฐาน ซึ่งกำหนดให้ค่าความถ่วงจำเพาะปรากฏของมวลรวมหยาบอยู่ระหว่าง 2.65 ถึง 3.15 ความถ่วงจำเพาะรวมอิ่มตัวผิวแห้ง ผลการทดสอบทั้งสองนะครับ สอดคล้องกับมาตรฐาน ซึ่งกำหนดให้อยู่ระหว่าง 2.65 ถึง 3.15 ร้อยละการดูดซึมน้ำของหิน ผลการทดสอบทั้งสองนะครับ สอดคล้องกับมาตรฐาน โดยมาตรฐานกำหนดให้การดูดซึมน้ำของหินอยู่ระหว่าง 0 ถึง 6%สรุปอีกรอบนะครับ จากผลการทดสอบทั้งสองครั้ง พบว่าคุณสมบัติของมวลรวมหยาบสอดคล้องกับข้อกำหนดมาตรฐาน ASTM C127 ทั้งหมด